สวัสดีครับ จาก SB Motor นะครับ วันนี้มีรถตู้มารีวิวให้ชมกันนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้อยู่นะครับ นอกจาก รถบรรทุกเครื่องจักรนะครับ SB Motor เราก็มีรถตู้ให้ชมกันนะครับ แต่รถตู้ของ SB Motor นี้เราบอกก่อนว่าไม่เหมือนใครนะครับ รถตู้คันนี้มี จุดพิเศษที่แตกต่างจากรถทั่วไป เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ชมกันนะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นรถตู้ ยี่ห้อ Mercedes-Benz นะครับ ยี่ห้อ Mercedes-Benz เป็นรหัส MB140D นะครับ รุ่นนี้รหัส MB140D มีเพจติดอยู่นะครับ ด้านข้างรถ ตัวนี้ อยู่เมืองไทยก็มีใช้พอสมควรนะครับ รถตู้ตัวนี้เป็นรถตู้ในเชิงพาณิชย์ ส่วนใหญ่จะใช้ในเชิงพาณิชย์ ใช้ในเชิงนั่งอเนกประสงค์ได้หมดนะครับ คันนี้เนื่องจากเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ตัวนี้จะมีเสียงเครื่องยนต์ดังกว่าเครื่องเบนซินหน่อย ถ้าปกติที่เราเห็นกันนะรถตู้เบนซ์ก็จะเป็นเครื่องเบนซินนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล ถ้าฟังดีๆจะได้ยินเสียงเครื่องนะครับ แต่ไม่ดังมากนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 5 สูบ 2,900 ซีซีนะครับ ดีเซล 5 สูบ เป็นเครื่องวางหน้านะครับ วางหน้านี่คืออยู่หน้ารถ เปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับ เครื่องไม่ได้อยู่ใต้เบาะคนขับนะครับ เวลาซ่อม service ไม่ได้เปิด ซ่อมใต้เบาะนะครับ คนขับก็จะ เวลาขับก็จะสะดวกสบายหน่อย คือไม่ต้องทนร้อนจากเครื่องยนต์ที่อยู่ใต้เบาะนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ วางขาได้เยอะขึ้นสังเกตนะครับ ตัวนี้มีฝากระโปรงด้านหน้า เปิดฝากระโปรงซ่อม ด้านหน้าเหมือนรถเก๋งนะครับ กึ่งๆจะคล้ายๆรถเก๋งนะครับ เครื่องเขาจะวางมาด้านหน้า แล้วก็ เปิดด้านในได้ด้วย มีฝาเปิดด้านในเวลา service เครื่องได้นะครับ ตัวนี้ที่เห็นอยู่ เป็นเครื่องขนาด 2,900 ซีซี 5 สูบดีเซลนะครับ 95 แรงม้านะครับ 95 แรงม้า เล่าประวัติให้ฟังก่อนตัวนี้เป็นเดิมเป็นรถผู้บริหารนะครับ ผู้บริหารใช้ แล้วก็ข้อดีของคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาชมภายหลัง เดี๋ยวผมพาชมภายในให้ดู ตัวนี้มีข้อพิเศษ ตัวนี้รถ VIP เลย แล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับ คันนี้ ตามคู่มือเขานั่งได้ถึง 11 นะครับ 11 ที่นั่ง ระบบเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ ตัวนี้เดิมเขาเลย เครื่องยนต์เดิม เกียร์เดิมนะครับ บอดี้เดิมหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้จะมีทั้งโฉมดีเซลแล้วก็เบนซินนะครับ ถ้าเบนซินจะเป็นรหัส M111 2.3L นะครับ 2.3L ตัวนั้นเป็นเครื่อง 2003 เบนซินนะครับ แต่ตัวนี้เป็น 2009 ดีเซล จะเครื่องใหญ่กว่าเครื่องเบนซินนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ นี่มีสาธิตขับให้ดู ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือจะ มีลักษณะค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ทั้งมิติตัวรถภายนอกแล้วก็ภายใน ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบคัน ฝากระโปรงเปิดด้านหน้าได้นะครับ เวลาซ่อม service เนี่ยค่อนข้างจะกว้างนะครับ มิติตัวรถจะค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็สูงหน่อยอยู่นะฮะ ภายในจะกว้าง กระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นี่รหัส MB140D ถ้าเป็น D นี่ก็เป็นดีเซลมีแล้วก็เป็น L ก็เป็น เบนซินนะครับ ตัวนี้เป็นรถส่วนบุคคลนะครับ ไม่ใช่รถโดยสารสาธารณะ เดิมเป็นรถใช้ส่วนบุคคล นี่ผมเปิดให้ชม ตัวนี้เบาะเป็น VIP แล้วนะครับ เบาะ VIP เบาะใหญ่นะครับ เบาะหน้านี้เบาะคนแถวหลังแถวแรกนี้นั่งได้แค่2นะครับ นั่งได้แค่2แล้วก็มีแถว2ก็นั่ง2เหมือนกันนะครับ สังเกตนั่ง2ที่เหมือนกัน ค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับ สไตล์เดียวกับเอาผาด คล้ายๆเอาผาดนะครับ คนที่เคยนั่งเอาผาดหรือนั่ง ฮุนได H1 นะครับ เบาะสไตล์นี้เป็นเบาะ VIP แล้วก็มีแถวหลังอีก แถวหลังนี่จะยาวพับเก็บได้นะครับ แอร์นี้อยู่ด้านบนนะครับ แอร์อยู่ด้านบน เป็นราวแอร์บน นี่ข้อพิเศษของเขา นี่ผมพาดู มีกระจกนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยเป็นกระจกกั้นนะครับ ระหว่างห้องโดยสารกับห้อง คนขับนะครับ ข้อดีก็คือตัวนี้ ใครติดโควิดเนี่ยไม่ต้องห่วง คือคุณกั้นกระจก คนนั่งหลังกับคนนั่งหน้าไม่ได้สัมผัสอยู่ด้วยกันนะครับ คือคุณจะอยู่แยกกันเลย แล้วก็มีเบาะวางเท้าอยู่ตรงนี้ด้วย เบาะวางเท้าเดิมมีจอเครื่องเสียงทีวีนะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้กันละ ก็ใช้แต่มือถือกัน ก็เลยถอดออกกัน แต่ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือกระจก ตัวนี้เอาไปทำหลายตังค์นะครับ หลายหมื่น เพื่อเอาไปทำกระจกกั้น เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้นะครับ ขึ้นลงใช้งานได้ กระจกไฟฟ้ากั้น เวลาคุณจะ ให้คนนั่งหลังมานั่ง สมมุติว่าใครป่วยไม่สบาย หรืออาจจะติดโควิดในยุคสมัยนี้ด้วย มีความเสี่ยงนะครับ คุณก็ให้นั่งหลังไปเลย แล้วคนนั่งหน้าก็บรรทุกขับไปโดยที่ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกันนะครับ ไม่ต้องมาหายใจ ใกล้กัน เพราะว่ามีความเสี่ยงอันตรายนะครับ ทุกวันนี้หายากนะครับ รถโดยสาร เพราะว่านั่งไปด้วยกันแล้วก็อาจจะมีความเสี่ยงติด โควิดด้วยกันได้นะครับนะผมพาชมจากด้านคนขับ ตัวนี้เป็นกระจกกั้นนะครับนี่ ก็คือจะไม่ใกล้ชิดกันเลย แต่จะมองเห็นกันอยู่นะครับคนด้านหน้ากับด้านหลังจะมองเห็นกันอยู่ แล้วก็ตัวนี้เกียร์ผมพาดูห้องคนขับ สภาพยังเดิมสวยดีนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 5 สปีด มีระบบควบคุมแอร์เครื่องเสียงอยู่ครบนะครับ คอนโซลเดิม คอนโซลเดิมนะครับ ก็ทำวัสดุค่อนข้างจะ ดูโอโถงนะครับ ดูใหญ่เนื่องจากเป็นรถตู้ขนาดใหญ่ เบาะเนี่ยจะเป็นคนขับกับคนนั่งข้างเท่านั้นนะครับ ไม่มีเบาะกลางนะครับ ไม่มีกลาง เน้นเบนซ์นี่จะเน้นความนั่งสบายนั่งความใหญ่นะครับ ไม่เน้นเบียดกันมาก แล้วก็สามารถ บล็อกได้หากันนะครับ เดินเข้าหากันได้ มีที่วางสัมภาระตรงนี้วางของตรงนี้ได้ เบรกมือนะครับ อยู่ตรงนี้ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ราคาย่อมเยาราคาไม่แพง บอกไว้ก่อนว่าหลักหมื่นนะครับ ตัวนี้หลักหมื่นขี่เบนซ์เนี่ยราคาหลักหมื่น กระจกไฟฟ้านะครับ ตัวนี้กระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้ปกติ เนี่ยผมพาชมด้านหลัง แดดหน่อยนะครับ ตัวนี้อาจจะ แสงเงาสะท้อนหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้แม็กเบนซ์นะครับ เป็นแม็กนะครับ ไม่ใช่กระทะ ตัวนี้แม็กเบนซ์เลย สี่ล้อเลยนะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ ยางเบอร์ 205 ขอบ 16 นะครับ ตัวนี้ขอบ 16 ยางก็ค่อนข้างจะเต็มล้อเลยนะครับ เต็มซุ้มเลย เปิดด้านหลัง เปิดด้านหลังได้ มี สปอยเลอร์ด้านบนนะครับ ไฟท้ายก็ใหญ่นะครับ ไฟท้ายนี่มาในโคมใหญ่เลย ก็คล้ายๆกับ H1 แต่ H1 จะใหญ่ยาวๆขึ้นมาอีก ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลก็จะประหยัดหน่อยนะครับ จะได้ความประหยัดแล้วก็ได้ความบรรทุกหนักได้สำหรับใครที่เอาไปบรรทุก โดยสารหรือจะเอาบรรทุกของก็เน้นบรรทุกของหนักๆได้นะครับ ตัวนี้เพราะว่าเนื่องจากเป็นเครื่องขนาดใหญ่ 2,900 ดีเซล หรือจะเอาไว้ เวลาเกิดมีใครไม่สบายป่วยก็นั่งด้านหลังนะครับ แยกกันอเนกประสงค์ได้เลย ไม่ต้องมาเกี่ยวข้องกันเพื่อต้อง safe นะครับ ทุกวันนี้ใครไม่สบายหรือใครเจ็บป่วยก็ต้องระวังนะครับ ช่วงนี้ ทางเราก็ต้องระวังตัวเองเหมือนกัน ผมก็เลยแนะนำคันนี้ดีกว่าเอามาให้ แฟนๆชาว SB Motor นะครับ ที่หารถโดยสารหลักหมื่นนะครับ ราคาไม่แพง เอาไว้วิ่งใช้งานหรือวิ่งส่วนตัวนะครับ คันนี้เอกสารเล่มทะเบียน ผมบอกก่อนเอกสารเล่มทะเบียนชุดจดโอนครบพร้อมนะครับ ภาษีไม่ขาดรถขับได้ใช้งานปกตินะครับ แล้วก็ปีผมลืมบอกคันนี้จดปี 44 ปี 2544 รถมือเดียว ผู้บริหารแท้นะครับ รถแป๊บแล้วก็เป็นรถส่วนบุคคลด้วย ไม่ใช่รถวิ่งสาธารณะ ไม่ใช่รถประจำทางนะครับ ตัวนี้แล้วก็ราคาผมเปิดเลยแล้วกัน ก็รีบโทรมาแล้วกันนะครับ ตัวนี้ว่ามีคันนี้คันเดียวที่เป็น VIP นะครับ ราคาผมเปิดที่ 99,000 บาท มีคันเดียว รีบโทรมาช้า หมดอด มีไม่ทันนะครับ เราไม่ค่อยมีรถ ประเภทนี้เข้ามาให้ รีวิวให้ชมนะครับสำหรับใครที่สนใจก็โทรมาถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรแล้วก็ ทาง LINE ทาง Facebook ช่องทางต่างๆ ไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับสำหรับใครที่ ติดตามอยู่ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ช่วงนี้โควิดก็ไม่ค่อยได้มารีวิวรถกัน ก็เดี๋ยวจะพยายามจะรีวิวรถลงให้เรื่อยๆนะครับ เนื่องจากมีรถเข้ามาเยอะเลย ก็เลยยังไม่ทำวิดีโอ ให้ท่านชมนะครับเนื่องจากต้องไปบรรทุกรถขนรถมาก็ช่วงโควิดจะลำบากหน่อย ก็เอามารีวิวให้ ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับวันนี้ SB Motor ก็ขอลาไปก่อน รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ